รัฐบาลสยามแล้วหลังจากเหตุการณ์เยี่ยมกบฏปุ๊บเนี่ย เจ้าบ่มีแล้ว ไปอยู่หลวงพระบางละ รัฐบาลสยามมาตั้งตรงนี้ เป๋นตี้เก็บภาษี หมายความว่าเวลาเขาตัดซุงมาแล้วเนี่ย เอามารวมไว้ตี้นี่แล้วก็ปั๊มเนาะ ว่าเสียภาษีตรงนี้เขาเสียเป๋นต้นนะครับ แล้วรอน้ำฝนน้ำหลากตรงเนี้ย แล้วก็เอาซุงล่องไปนะครับ แล้วไปแปรรูปส่งออกตี้นครสวรรค์เขตเนี่ย อันนี้มันก็คือเป๋นอาคารป่าไม้ภาคแพร่นะครับ ก็อายุประมาณ 100 กว่าปี๋ละ แต่ 4 ปี๋ก่อนเนี่ยมันโดนรื้อเนาะ แล้วคราวนี้จาวบ้านก็บอก อุ้ย รื้อไปอย่างเสียดาย เขาก็มาแป๋งคืน ที่มันเป๋นข่าวอะนะครับ แต่ก่อนเนี่ยโซนเนี่ยฝรั่งอะ ไอ้พวกอังกฤษ บอมเบย์ เบอร์มา หรือว่าพวกมิชชันนารีอะไรเงี้ยนะครับ เขามาเนี่ยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ปลาย 4 รัชกาลที่ 4 ที่ 5 แล้วปุ๊บเนี่ย เขาก็มาตั้งบ้านเรือนอยู่นี่นะครับ อาคารมิชชันนารีนะครับ ก็อยู่ถัดไปเนี่ย มีสำนักงานบอมเบย์เบอร์มา อาคารมิชชันนารีอยู่นี่ แต่ว่าน้ำยมเนี่ยมันมาเร็วไปเร็วนะ มันกัดเซาะตลิ่ง มันเปลี่ยนเส้นทางครับ แต่ก่อนเนี่ยมันโว่งไปตางปู๊นนะครับ พอมันกัดเซาะปุ๊บเนี่ย พวกฝรั่งอ่ะ เขาก็เลยย้ายอาคารมิชชันนารีอะ ซึ่งปัจจุบันก็ไปอยู่ตี้โรงเรียนเจริญราษฎร์ อยู่ในโรงพยาบาลแพร่คริสเตียนน่ะ พวกฝรั่งย้ายไปอยู่ตี้นู่นหมดเลย ไปอยู่ย่านบ้านโต้ง ประมาณหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ตรงนี้มันกัดเซาะมา ก็เหลือเฉพาะอาคารนี้หลังเดียวอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนของบอมเบย์เบอร์มาจริงๆ เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเคยเข้าใจผิดว่านี่คืออาคารบอมเบย์เบอร์มา จริงๆ ไม่ใช่ อาคารบอมเบย์เบอร์มานี่อยู่กลางน้ำนู่น ไปแล้วบ่มีเหลือ เพราะว่าฝรั่งเนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เนี่ยคือเขาหมดสัมปทาน เขาก็ย้ายกลับไปครับ ปีนี้ปัจจุบันเนี่ยเป๋นสวนรุกขชาติ มีอยู่ประมาณ 30 ไร่นะครับ ส่วนอาคารหลังเนี้ยสร้างด้วยไม้ทั้งหลังนะครับ เขาเรียกว่ารูปแบบแบบอาคารแบบ colonial style แบบอาณานิคมนะครับ ไม่ใช่ขนมปังขิง ถ้าขนมปังขิงเนี่ยต้องตกแต่งด้วยลวดลายชะลูตีแบบหรูหราฟู่ฟ้ามากกว่านี้ แต่ว่านี่แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอาคารเรือนไม้ประยุกต์ จะเอามาตกแต่งนิดหน่อยครับ บ่ได้เยอะ ดีเทลบ่ได้นักละ แล้วก๋านกั้นห้องอย่างพวกเนี้ยมันก็แบบว่าเป๋นทันสมัยขึ้นละนะครับ แต่ถ้าเป๋นเรือนขนมปังขิงนี่ต้องฟู่ฟ้ามาก เหมือนคุ้มวงบุรี คุ้มเจ้าหลวงเนี่ย เดี๋ยวเฮาผ่าน แล้วก็ตี้เดอะพิซซ่าคอมพานี คือเขาเอาตั๋วแบบอย่างแบบคุ้มเจ้าหลวงไปนะครับ แล้วโดยเฉพาะช่วงเนี้ยสีเขียวนี่ท็อปฮิต บ้านแพร่ <laughs> มีแต่คนตาสีเขียว เพราะว่ามันก็ถือว่าแพร่มันเหลือเยอะเนาะ มันก็ถือว่าเอาไปเป๋นเอกลักษณ์ได้